DR หรือ Depositary Receipt คือตราสารแสดงสิทธิในหลักทรัพย์ต่างประเทศ ที่จดทะเบียนให้ซื้อขายได้เหมือนหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ผู้ออก DR ที่ได้รับอนุญาตจากสำนักงานก.ล.ต.จะเป็นผู้ไปซื้อหุ้นหรือ ETF ต่างประเทศมา แล้วนำเสนอขายในรูปสกุลเงินบาท ประโยชน์หลักของการลงทุน DR คือความสะดวกใช้บัญชีหุ้นไทยเดิมที่มีอยู่แล้ว ไม่ต้องเปิดบัญชีหุ้นต่างประเทศ ใช้เงินบาทซื้อขายไม่ต้องแลกเปลี่ยนสกุลเงินตราต่างประเทศ ภาษีไม่ซับซ้อน กำไรจากส่วนต่างราคา หรือ Capital Gain ได้รับการยกเว้นภาษีเหมือนหุ้นไทย เงินปันผลที่ได้รับจะถูกหักภาษีณที่จ่าย 10%เข้าถึงตลาดโลก ช่วยให้นักลงทุนสามารถกระจายความเสี่ยง และลงทุนในบริษัทชั้นนำระดับโลกได้ง่ายขึ้น DR แตกต่างจากการลงทุนหุ้นต่างประเทศโดยตรงตรงที่ DR มีตัวกลางช่วยบริหารจัดการทำให้กระบวนการง่ายกว่า ลดความยุ่งยากในการเปิดบัญชีต่างประเทศ การโอนเงิน และข้อจำกัดเรื่องภาษี DR ยังสามารถซื้อขายขั้นต่ำเพียง1หน่วยทำให้ใช้เงินลงทุนน้อยกว่า นอกจากนี้ DRX เป็น DR ชนิดย่อยที่สามารถลงทุนเป็นเศษหุ้นได้ตั้งแต่ 0.0001 หน่วยด้วย ความเสี่ยงที่ควรพิจารณาคือ ความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน แม้ซื้อขายด้วยเงินบาท แต่ราคา DR อ้างอิงราคาหุ้นต่างประเทศ และได้รับผลกระทบจากค่าเงิน ความผันผวนของราคาหลักทรัพย์อ้างอิง ราคา DR เคลื่อนไหวตามราคาหุ้นแม่ สภาพคล่อง DR บางตัวอาจมีสภาพคล่องต่ำทำให้ซื้อขายยาก ปัจจุบันมี DR กว่า100ตัวในตลาดหุ้นไทย ครอบคลุมหุ้นและ ETF จากหลายประเทศ เช่น สหรัฐ Microsoft Meta และ Visa จีน ฮ่องกง Alibaba Tencent และ BYD และเวียดนาม E1 VFVN 3001 และ FUEVFVND 01 สัญลักษณ์ DR จะประกอบด้วยชื่อย่อหลักทรัพย์ต่างประเทศ 8 ตัวแรก และหมายเลขผู้ออก 2 ตัวท้าย เช่น 01 สำหรับบล.บัวหลวง 06 สำหรับบล.เกียรตินาคินภัทรและ 80 สำหรับธนาคารกรุงไทย